สอบถามเกี่ยวกับหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยบัญชีที่ลงท้ายด้วยเก้าห้าหนึ่งสี่ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเปิดใช้งานเองหรือเปิดให้ใครใช้ในนามของลูกค้าคะ
ครับ อ่าครับผม มีมีปัญหาอะไรครับผม
ค่ะ เนื่องจากบัญชีนี้นะคะได้มีการโอนเงินไปยังบัญชีปลายทางที่ถูกอายัดเป็นจำนวนหลายครั้งค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้เปิดบัญชีนี้ด้วยตนเองหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เปิดครับ
ค่ะเนื่องจากบัญชีนี้มีการเปิดภายใต้ บริษัทประกันตัวประชา
ครับ
ที่สาขาโรบินสันจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดค่ะ หากคุณลูกค้านะคะยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนมาเปิดบัญชีนะคะงั้นเจ้าหน้าที่ขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะ
ครับผม ครับ
คุณลูกค้าเคยทำบัตรประชาชนหรือเอกสารทางราชการสูญหายบ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ
ปกติลูกค้าใช้สำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านที่ทางอาที่ไปทำธุรกรรมต่างๆลูกค้ามีการฉีกข้อมูลทุกครั้งที่ใช้งานหรือเปล่าคะ
ไม่เคยขีดครับ
ค่ะที่เจ้าหน้าที่ต้องสอบถามข้อมูลเหล่านี้นะคะก็เกรงว่าข้อมูลของคุณลูกค้านะคะอาจถูกบุคคลอื่น
ครับ
แอบอ้างสวมสิทธิ์นะคะมาเปิดบัญชีเพื่อกระทำความผิดกฎหมายนะคะ
ครับ
เพราะตัวของคุณลูกค้าเองไม่ได้อาศัยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีถูกต้องไหมคะ
อ่าถูกต้องอันนี้คุณโทรมาจากไหนนะครับ
พอจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ค่ะเป็นฝ่ายแจ้งเตือนการทำธุรกรรมผิดปกตินะคะ
ครับสำนักงานใหญ่ธนาคารกรุงไทยอยู่ที่ไหนเนี่ยครับ
อยู่ที่สุขุมวิทค่ะ
อ๋อครับอ่า อันนี้ ยังไงแล้วผมมีความผิดอะไรครับอันนี้
ค่ะซึ่งในกรณีแบบนี้นะคะลูกค้าไม่ได้มีความผิดค่ะดิฉันขอสอบถามข้อมูลลูกค้านะคะเกรงว่ามีคนเอาข้อมูลของคุณลูกค้านะคะ
ครับ
ไปเปิดบัญชีนะคะสวมสิทธิ์เพื่อกระทำการผิดกฎหมายนะคะ
ครับ
ซึ่งในกรณีแบบนี้นะคะเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของลูกค้าเองนะคะเจ้าหน้าที่ขอแนะนำให้ลูกค้านะคะทำการแจ้งความกับทางสภที่เกิดเหตุนะคะเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดณเวลาดังกล่าวที่มีการเปิดบัญชีว่าเป็นบุคคลใดนะคะที่แอบอ้างข้อมูลของคุณลูกค้านะคะมาทำธุรกรรมค่ะ
ครับ
ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบหรือรับผลกระทบต่างๆที่ตามมานะคะ
อ๋อแล้วเขาเอาไปเปิดบัญชีทำอะไรนะครับ
เนื่องจากบัญชีดังกล่าวนะคะที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณ ค่ะมีการโอนเงินหลายครั้งนะคะไปยังปลายทางที่ถูกอายัดนะคะ
แล้วทำไมไม่ไป ไม่ไปจับบัญชีปลายทางด้วยล่ะครับ
อาจจะจับบัญชีปลายทางทำไมคะคุณลูกค้า
อ้าว แล้วทำไมโทรมาบัญชีผม
เพราะว่าบัญชีของคุณลูกค้านะคะที่ อยู่ภายใต้ชื่อของลูกค้านะคะเป็นคนโอนไปยังบัญชีปลายทางค่ะซึ่งมันผิดปกติค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเปิดให้คนอื่นใช้ในนามของคุณลูกค้าหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่ได้ทำมาผมไม่ได้ทำนะ
ค่ะเพราะกรณีของคุณลูกค้านะคะ มันเข้าข่ายรับจ้างเปิดบัญชีม้านะคะ ซึ่งเป็นกรณีแบบนี้
บัญชีม้าคืออะไรครับ
บัญชีม้าคือลูกค้าเปิดให้บุคคลอื่นใช้งานที่มีการโอนเงินหมุนเวียนเข้ายังบัญชีนะคะ
เอาแล้วทำไมเราถึงเรียกมันบัญชีม้าครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมเอ้า
ค่ะ
อย่างนี้เรียกบัญชี
ไม่ทราบว่าลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่เข้าใจเรื่องบัญชีม้าครับบัญชีม้าคืออะไรครับม้าเปิดบัญชีเหรอครับ
อ๋อลูกค้าไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ก็ไม่ไม่รู้จริงๆครับอ่ะวางสายซะแล้วแม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับขยันจ้างโทรหาตลอดเลยติดตามพ่อบ้านอยากสบายตอนคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ